มีข่าวด่วนเข้ามาแล้วนะครับ
อือฮึ
กรณีของกันกุลเอนจิเนียริ่งเออผมว่าตัดปัญหาเรื่องว่าใครขายหุ้นออกไปก่อนนะ
อะฮะ
จะรายใหญ่รายย่อย
ครับ
เออผมว่าด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ไม่ว่าจะรายใหญ่รายย่อยก็คงไม่มีใครอยู่กันแล้วล่ะฮะ
ครับ
คงจะมีแรงขายออกมา อย่างหนักนะฮะ
อือฮึ
คือตอนนี้ก็เริ่มหนักแล้วนะ เดี๋ยวจะหนักกว่านี้อีกด้วย คือเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ โอ้โห ข่าวนี่
อืม
แหม่ต้องบอกว่า มาค่อนข้างจะล่าช้านะ
อือฮึๆ
แต่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่าศาลปกครอง กลางเนี่ย คุณสุภชัยฮะ
ครับ
มีคำพิพากษาเพิกถอนการออกโฉนดที่ดิน
อืม
จำนวน สามสิบสอง แปลง
ครับ
รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ที่อยู่ในตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา
อือฮึ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้ง ของโครงการโรงไฟฟ้า สรานรมวินฟาร์ม ขนาดกำลังการผลิต หกสิบ เมกะวัตต์
ครับ
ภายใต้การบริหารจัดการของบริษัท Green Innovation Power จำกัด
อือฮึ
ซึ่งเป็นบริษัทย่อยในกลุ่มของกันกุลเอนจิเนียริ่ง
อื
งั้นการเพิกถอน
ม ครับ
การออกโฉนด นะฮะ ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่มีชาวบ้านเนี่ย
ครับ
นะเขารวมตัวกันไปร้องต่อศาลปกครองคุณสุภชัยฮะ
ครับ
ว่าการออกโฉนดเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อือฮึ อืม
นะฮะ โดยการออกโฉนดเนี่ยเป็นการออกโฉนดในที่ดินเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โอ้
นี่เรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ
เรื่องใหญ่แล้วนะ
อือฮึๆ
แล้วก็อย่างที่กราบเรียนว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ
ศาลได้มีคำพิพากษาเพิกถอนการออกโฉนดดังกล่าวแล้ว
อืม
นะฮะนั่นก็หมายถึงว่าโครงการที่ปัจจุบัน
ครับ
ดำเนินการผลิต
อือฮึ
และจำหน่ายกระแสไฟฟ้าอยู่เนี่ย
อือฮึ
จะต้องมีการหยุดการผลิตลงหรือเปล่า
ครับ
นะฮะในช่วงระหว่างรอการอุทธรณ์เพราะงานนี้ยังไงผมว่าการกุลก็ต้องอุทธรณ์
อือฮึ อาใช่ๆ
นะ
ครับ
ส่วนที่ว่าถ้าอุทธรณ์ไปแล้ว
อือฮึ
มีคำตัดสินออกมาเป็นอย่างไรเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการ รื้อโครงการ
อืม
นี้ด้วยหรือไม่ถ้าต้องมีการรื้อมันจะกระทบต่อประมาณการ
อะฮะ
ของกันกุลอย่างมีนัยสำคัญนะ
อาใช่
แล้วก็ผลเสียหายจากการลงทุนไปอีก
ๆครับ
หลายหมื่นล้านก่อนหน้านี้
อืมอืมอืมนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับรอดูเบื้องต้นคือหนึ่งอ่าตอนนี้ศาลปกครองอ่าศาลปกครองกลางของนครราชสีมามีคำสั่งแล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งก็คือว่ากันกุลเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์แล้วศาลจะรับอุทธรณ์หรือไม่หรือว่ารับอุทธรณ์แล้วเนี่ยในแง่ของการดำเนินการต่างๆเนี่ยจะถูกเขาเรียกว่าจะคุ้มครองชั่วคราวหรือเปล่าในแง่ของโครงการนี้ว่าจะเดินหน้าต่อได้หรือไม่นั่นเองนะครับ
ครับ ทีนี้มีรายงานในเบื้องต้นด้วยนะครับจากทีมข่าวของเราซึ่งก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
แต่รายงานเบื้องต้นเนี่ยระบุว่าคือก่อนหน้านี้นะฮะ
อือฮึ
เอ่อได้เคยมีบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยมาติดต่อขอซื้อที่ดินจากเจ้าของที่ดิน
ครับ
ผืนนี้นะฮะหรือว่าผืนที่คาบเกี่ยวกับโครงการสรานรมวินฟาร์มไป
อืม อืม
นะฮะแต่พอมีการตรวจสอบเชิงลึกแล้วเนี่ย
ครับ
ปรากฏพบว่ามีพื้นที่ นะฮะ บางส่วนหรือว่าจำนวนมากเนี่ยมันยังเป็นเขตป่าสงวน นะฮะบริษัทนั้นจึงล้มเลิก
อืม ครับ
แผนการซื้อที่ดินเพื่อพัฒนาโครงการไปแต่กันกุลเนี่ยเข้ามาทีหลัง
อาๆ อา
แล้วก็มาซื้อที่ดินผืนนี้ไปพัฒนาโครงการ
อ้าว
ทีนี้เนี่ยถ้าตามรายงานตรงนี้นะฮะ
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวคงจะต้องตั้งคำถาม
ครับ
ไปถึงการพิจารณาหรือว่าคณะกรรมการที่ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับการลงทุน
ครับ
ของกันกุลเอนจิเนียริ่งสำหรับโครงการนี้ ว่ามีความละเอียดรอบคอบ
อือฮึ
อย่างไร
อืม
นะฮะได้มีการศึกษา
ครับ
อย่างไรจึงตัดสินใจให้บริษัทเข้าไปลงทุนเพราะนี่มันจะนำไปสู่ความเสียหาย
อือฮึ
อย่างมีนัยสำคัญนะ
อืม ๆๆ
คุณสุภชัยฮะผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็คงต้องรอความชัดเจนเดี๋ยวทีมงานกำลังทำการตรวจสอบ
ครับ
กันเพิ่มเติมอยู่ณขณะนี้เลยโอ้โหแต่ราคาหุ้นนี่ดูท่าจะไม่รอ
ครับ ไป
อะไรแล้วนะฮะ
เอ่อ ก็เรียกว่าลงลุ่ม ลงนำไปเยอะเลยนะฮะสำหรับในแง่ของราคาหุ้นของกันกุลณขณะนี้นะครับ ล่าสุดนี้ก็ติดลบไปนะครับ ประมาณ เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วนะครับคุณฮะ
ครึ่งซีลิ่งแล้วนะ
ตอนนี้ ครึ่ง ceiling แล้ว ครึ่ง ceiling แล้ว แล้วก็ดูท่าทีจะลงไปเรื่อยๆนะ
อืม
สำหรับราคาในแง่ของกันกุลณขณะนี้นั่นเองนะครับ
อ้าวนะฮะก็เดี๋ยวถ้าข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมเราก็จะนำมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไป
ครับ ครับ
นะโครงการนี้นะฮะที่ดินสามสิบสองแปลง
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่เป็นที่ตั้งของสลานรมวินฟาร์ม
ครับ อือฮึ
โครงการของกันกุลนะฮะหกสิบเมกะวัตต์แล้วก็เดี๋ยวที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ทำการตรวจสอบอยู่ณขณะนี้เลยเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
คือ สลานรมวินฟาร์มนี้เป็นส่วนหนึ่งที่
อือฮึ
ถูกนำเข้าไป เป็น ปัจจัยในการร่วมลงทุนกับ Gulf Energy Development ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ที่ว่าเป็นสามโครงการ เริ่มต้นใช่ไหมฮะตอนนั้น
ที่มีการตั้งบริษัทร่วมทุนกัน Gulf ใส่เงินสดมา
ครับ
ห้าพัน
อ่า แล้ว
กันกุลเอาโครงการเข้าไปแลกหุ้น
อ่า สามโครงการห้าพันล้าน
นั่นสิฮะ
อืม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 
จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่า
ครับ
นะเพราะราคาหุ้นของ
อือฮึ
Gulf Energy เองเนี่ยอยู่ๆก็ปรับตัวลง
อืม
เออแต่ก็ยังลงไม่เยอะนะครับแต่กันกุลนี่โอ้โหไปครึ่ง
ครับ
ceiling แล้วผมว่าวันนี้
อือฮึ
น่าจะไหลต่อนะ
ครับ